สวัสดีค่ะ มิกกี้นะคะ วันนี้จะมาสอนทำเบงนะคะ มือใหม่ มือใหม่หัดขับนะคะ ลองดูนะคะว่านี่นะคะ ที่มิกกี้ทำนะคะ เบงน่ารักน่ารักเนี่ยค่ะเก้าชั้น อ่า อย่างเงี้ยทำอย่างไร ก็คือมาตรงนี้ค่ะ เราก็ตัดใบตองนะคะ เอาซูมเข้ามาใกล้ๆดูแต่ใบตองนะคะ ถ้าเรามีใบตอง มีใบตอง เอ่อ เขาเรียกใบตองตานีนะคะ มันจะสีเขียวแล้วใบจะหนาเหมาะกับทำพวกงานประดิษฐ์หรือพวกใบสีนะคะ เขาจะใช้ใบตองนะคะ ตัดช่วงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตัดปลายนะคะ ตัดปลายนะคะ ปลายออก เพราะว่าเราเวลาม้วนจะได้ไม่เห็นขอบสีน้ำตาลของใบตองนะคะ เบงอันเนี้ยสูงประมาณสิบนิ้วนะคะ เนี่ย เนี่ย สิบนิ้วนะคะ ซูมมาใกล้ๆค่ะ เนี่ย เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ ให้เห็นเนี่ย สิบนิ้ว โดยประมาณ สิบนิ้วนะคะ ก็คือการตัดใบตองนะคะ ความยาวก็ใบตองที่ใช้ก็ประมาณนี้ค่ะ คือแล้วแต่กะเอานะคะ ก็อันนี้ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ได้ค่ะ เราก็ใช้ เราจะทำยอดเนี่ยค่ะ เราให้ใช้ใบตองส่วนอ่อนนะคะ ส่วนแข็งๆใกล้ๆก้านเนี่ยให้อยู่ที่โคนจะได้เป็นฐานตั้งให้สวยนะคะ ก็โดยการพับมุมนะคะ มุมทะแยงของใบตองนะคะ กะเอานะคะ ทำให้มันแหลมนะคะ เนี่ยค่ะ ทำให้มันแหลมแล้วม้วนไปค่ะ ม้วนไปค่ะ ม้วนไปเราก็จะได้โครงใบตองนะคะ การทำให้เราก็จะทำทำให้แหลมก็ ก็จับดึงนะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่าความสูง สิบเอ็ด นิ้ว เราก็เอาแหลมแล้วก็ แล้วก็เราจะให้สูง สิบ นะคะ ดูจากอันนี้นะคะ สิบ นิ้วนะคะ สิบ นิ้วจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ สิบ นิ้วเนี่ย โดย โดยถัวเฉลี่ยฐานเนี่ยค่ะ ฐานก็จะประมาณ สี่ นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามาใกล้ๆค่ะ มาถ่ายดูใกล้ๆ เข้ามาอีกค่ะ กล้องเข้ามา เนี่ยค่ะ สี่ นิ้วนะคะ เนี่ย สี่ นิ้ว แล้วด้านนี้ก็ประมาณ สิบ นิ้วนะคะ สิบ นิ้วเราดูที่ สิบ นิ้วนะคะ แล้วเราก็ตัดนะคะ ก็คือตัดใบตองช่วงที่ สิบ นิ้วนะคะ ดูวิธีการตัดนะคะ นี่วิธีการทำเบงนะคะ มือใหม่นะคะ มือใหม่นะคะ แล้วเวลาเราตัดปั๊บเนี่ย มันจะมีส่วนแหลม ส่วนแหลมก็ตัดออกนะคะ ให้ ให้เบงเราตั้งได้นะคะ แล้วก็ดูวัดดูว่ามันนั่นไหมคะ เอ่อ ในการทำเนี่ยนะคะ ถ้าไม่แหลม ให้ ให้หมุนนะคะ หมุนอันนี้ให้ ให้ ให้แหลมนะคะ คือหมุนให้แหลม หมุนให้แหลมนะคะ ถ้าจะให้ฐานกว้าง ถ้าจะให้ฐานกว้าง ให้ให้หมุนตามเข็มนาฬิกา คือไส้ในสุดให้หมุนตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าจะให้ฐานนี้แคบ ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา ฐานนี้ก็จะแคบลงนะคะ ปลายก็จะแหลมจับได้ตามตามชอบนะคะ